อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับผมช่อง บ่าวเอออนนะครับ วันนี้ก็ จะพาบุกบ้านเสียหัวครับเสียหัว พอดีทีมงานโทรเรียกมา ให้บ่าวเอออนมาดูเฟืองท้ายให้ครับว่า เฟืองท้ายพังครับ ว่าจะตั้งยังไงไม่ให้มันร้อน ไม่ให้มันดังเนาะ ก็ บ่าวเอออนก็เลยต้องมาครับทีมงานขอมาก็จัดให้ครับ นี่เดี๋ยวทางครัวนี่แหละ สำหรับบ่าวอ่อนแล้ว บ่อยอย่างมากมายครับใส่อย่างเดียวครับ เอ้ยเปิดประตูบ่ออกวะ โอ้
ที่นั่ง
ทิปที่นั่งของเราเปิดประตูไม่ออกครับ เอา สวัสดีครับสวัสดี รู้จักผมไหมเนี่ย รู้จักผมไหมเนี่ย
หมุนเบิ่งอาจารย์คือบ่
เบิ่งให้เขาเบิ่ง เขาประกอบแล้วนั่นมันผ่านบ่นั่นหมุน
อ่ะ นี่เด้อครับเด้อ ประกอบแล้วเนาะ
อ่า
อ๋อ
รีวิวไป
แก้ว
แจ๋ว
เขียว
อันนี้ได้ใส่กันค่ายบ่
บ่
ใส่ยังขัน
แป๊บนี่แหล้ว
อ๋อ
โหนเลย
ดอกจอกไหม คือเก่า
ไอ้ขังนึง
นี่แหละตัวสุก
ไม่ข้างนี้
ทางนี้ ตัวสุกทางนี้
น่าจังสีแล้ว
เอาคนไหน ไม่รุด
ครับช่างใหญ่ครับ
เมื่อไหร่ก่อนสิไป
ฮะ
หาเด็กหน่อย
ไปมาวันนี่
ที่นั่น
ปิดก่อน เอาลองค่ายออกไป
ลูกกระทอนอะไรอยู่นี่แหละ เป็นตัวเฮ็ด เอาเลยนี่เขาลองพอดี เป็นซื้อมา
ยัง
หัวละ 300
โอ้ ย บอกชุดละหมื่นถึงเนาะ
เปิดกล้องละ 300
ตีลงไป
อย่ามาตีเบี้ยวก็บอกดังเลยไปกันข้อรถไถเบี้ยวโอ้ยไปโอ้ไปกันลมยาวบอกเก่าโอ้ยอย่างเห็นอย่างมากนะ 350มันเก่าชุดละหมื่นนะต้องลองดูเดี๋ยวดังกันโจ้
ต้องเจอเรื่องของกูอยู่บ้าน ไป
เออ
มึงลองงัดเขาเบิ่งแล้วนะ
อืม
มันติดเป็นหมองเลย เห็นไหม
เมื่อกี้มันก็ค่ายฟังทีที่ล่ะ
ติดนี่สาเหตุเกิดจากอหย่างถึงว่า
มันกินมาเท่ากันใช่ฝั่งนั้นออก
อ๋อมันติดบ่เท่ากัน อาจจะใช่
จัก แจก ล็อก เอาไทยมั้ย ไทยเลย ไทย เบิ่งทางนี้
ก็แจกว่าได้ขาย
เออเอากดไทยเลยอย่าหมุนกล้องไปตัวถีบดิล่ะ
บ่เท่ากันนั่นแหละอาจจะใช่
เออ นั่นของขาด
ของขาด
เมื่อกี้ว่ามันบ่ได้กดเนาะ
บ่
วันนี้มันเหยียบไรเหี้ยแล้ววันนี้เติมกองไปไหลแล้ว เอามันควันไอ้กลุ่ม มัน balance กันเนาะสองข้างยังไงวะ งานข้างได้ข้างนึงไม่ได้ ต้องให้ตีเท่ากัน เหตุผล
อืม ที่กูไม่ยอมไปเนี่ยกูจะดูเขาทำนะเนี่ย
ซ้อมเบิ่ง
จำได้ไป จำไม่ได้
โอ้บักจักนี่หมู่นี่มันย้อนใส่กระลังมันนะ
มีเลมอน
มันบ่ไปเคยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้คือกัน
บ่ได้ดอก
หาตัวมันติดป่ะ
มาเนี้ยทางนี้ค่ายเนาะ
ใส่ขวดน้ำมันมีขวดน้ำมันหยอด
นี่จะขวดเบียร์นั่นล่ะ
นี่ดี
ว่าสีน้ำมันเอามาหยอด
แต่มัน
โอ้
นี่
เครื่องอ่ะ
เออน้ำมันอะไร
ออนไหมวะต้อง
เออ
นั่นแหละ
แล้วมา
อยู่ใส่ไร
แต่รอรถ เออหัวลูกมึงลั่น
เป็น
แอะแอะเลย
โอ้ยเขาจะเป็นนักร้อง
เอามีลูกหน่อยอยู่บ่
นี่แหละเนาะหวังผลเด้ว่าจะยิ่ง
เอาดิ
เสื้อเหมือนไรหมอง
<laughs> มันมากินยาคุ้มไปนี่โอ้ย
เออ ออกมันเป็นทางไกลไปแล้วเป็นแพง
ลูกกระปู
จังสมใหม่บ่ไหว กูมวย
จอไปเรื่อยบ่มองได้ได้อยู่มองนั้นบ่
เออ
ธรรมดา
ได้ต้องอยู่โดนแน่
มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
ได้บ่วันนี้เฝ้าใหญ่รถทันที กลับบ้านก่อน
เอียงวะ
ไม่เป็นสูตร
ไม่เอียงคนเดียว
เดี๋ยวกูเลย เอาหน่อยทำก่อนมึง ไม่เย็นมา ตรงไหนมึงก่อน
อืม
เจ็ด
สมมุติเอาหยอดใส่ตรงนี้ ที่สีได้เลย ที่ขาดลูกปืน
ใส่เดือหมูคบกันเห็นมาหมดแล้วรถยังไง
โอ้ก็ใส่คือกันเบิดเลย เมื่อวาน10 ล้อคันทอแผ่นดินก็ใส่คือกัน
มึงค่ายออกจากเกี่ยวจากแก่น ลอกเดียว
กูไปเฮ็ดหาจนมันโซ่ดังโอ้จนมันดัง
บอกว่ามึงมาหันไหม
บ่ลอกเดียวแล้ว
เออรอบเดียว
ไอ้เย็น
หืม
เราเรียนเติบ แต่ที่ถามเพิ่นว่าไอ้โตข้อลูกปืนนี่บ่จำเป็นต้องแน่นก็ได้ว่าแม่นบ่เพราะว่ามันมีน็อตประกบอยู่แม่นบ่
แม่นเพิ่นว่าบ่
เออเฮาตีค่ายออกมาได้ก็ได้มึง
มัน
เป็นตำแหน่ง
อาจารย์เพิ่นว่าบ่ต้องขันแหน
อืม
ขันแหนแล้ว
แล้วมันก็สิรวมไปหนาแล้ว
ขันแหนแล้ว
มันให้มันอยู่โตที่ให้ตัวนี้มันอยู่โตที่ล่ะ
มันต้องให้มันอยู่ตัว
บ่เพิ่นว่า
อ๋อ
ถ้าว่าเฮาตัวนี้มันรวมไว้เลยตัวนี้มันก็บ่อยู่โตตัวเนาะ
เดี๋ยวมันก็จะหลุดขันห้องขันมันเนี่ยนะ
เออ
ก็กลายเป็นว่าตัวนี้มันก็ได้หลายกว่าตัว
ไอ้โต๊ะปีกล็อกมันนี่มันมีผลต่อยบ่ล่ะ
บ่แม่นแน่เพิ่นว่าขันแน่นแล้วคายออกข้างละ
ข้างละข้างละรอบนึงเห็นป่ะ
ข้างละรอบ
ขาละแก๊กนะ
เออข้างละแก๊ก
แม่น
เป็นไปไม่ได้ครับ
ข้างละ กัน
แน่
แม่นป่ะ
แมน
เอา
ต้องเฮ็ดหาอยู่นี่แหละ
ไล่ออกครั้งละรอบก็
อืม
แตกกันแล้ว
อืมเอาหลายทางต้องเข้าใจ
อืมเอา
ว่าเราเป็นการ
ว่าซั่นสิมีคู่น้อยคู่ใหญ่
ให้ผมยังเลย
เก็บความรู้
ไปซื้อของ
แต่กูคงไม่ซ่อมหรอกรถใหญ่ๆกูเมื่อย
โอ้ย
<laughs> ซ่อมเรื่อย
ตั้งคนสิมาแต่เช้า
น้องมาแก๊ก เจ้าฮัก
เอามันอัดตัวนั้นเอามา ตอก
นั่งไปหน่อยนึงครับ
ตรงนี้ไม่ดีก็ความจำดี
อืม
เราแค่รอบนึง
นี่มาก
นั้นมาว่าตอนเราถอดนะน่าจะขีดไปนะมันอาจจะมีผล
มันขีดบ่ได้
ขีดบ่ได้อันว่าเกี่ยวมันต้องใส่ความรู้สึกคือว่าแล้วเนี่ยมึง
เออ นี่ได้รอบนึงได้ของรอบนี้
เออมันก็ห้อง
ใส่ความรู้สึกในการเฮ็ดรถมันเนี่ยมันเป็นชิ้นใหญ่
อีกทีนึง บอล เอาอีกรอบนึงพอ
เขาใส่มาให้มาขันบล็อกปูบล็อกละกองละหมื่นเอามาตีอยู่นี่
พอ ฮอดยังฮอดล็อกยัง
หน่อยนึง
ใส่ผิดประเภท
เอาอัดเข้ามา
ยังมือจำเป็น ไอ้สั่งมา
เอาสกัดก็มีมันถึงบ่ถาม
บ่แล้วเนาะ
สั่งตีหมุนเร็วเลยนะแตกน้ำยังเลยนะสั่ง
แล่นได้ไหน
นะอยู่กับ10 ล้อเขานี่แหละ
ไกลยังไกลยังไกลแล้วยัง
ยัง
อีก
ไก่เราไก่จนแล้วมีแต่คนเส้น
พอ
มีแต่งานเส้น
อืม
งานด่วนลูกพี่ใหญ่นี่ไง
นี่นั่งเขาบอกอยู่นี่
ลูกพี่ใหญ่
เอา
ลูกพี่บอกจะตัดอ้อยกันด้วย
ถอนนะ ถอน
ก็ตัดอ้อยก้องก้องกับบ้านพี่นะ ส่งสิมีตังค์
อ้อยเบียงอ้อยคือหัวยิงไข่เนี่ย
คนแค่ไหนเพิ่งอ่อยอายติด
ยางงามกับครับ
โอ้โหอ้อยประกวดเขาดิแปลงหนึ่งสุดยอดเลย
ยางงามกับ นี่ของไม้ยักษ์อยู่นี่
ให้เอาขีดหนึ่งที่เขา
อันนั้น
เดี๋ยววัด
น้ำแพร่ที่แพร่
ของไม้ยักษ์ตัวนั้นน่ะ
นี่คือเอาไปเซาเขา
เจ้าโยสู่บ่ไหววะ
เออ
หญ้าหลายโพด
เออ
เลยขึ้นต่อเขา
ขึ้นหรอบ่
ขึ้นแล้ว
ขีดหนึ่งวะ
แล้วท่านไหน
เมื่อพี่นายเสียรถมึงไปปลูกบ่นายให้สร้างตู้มาละ
ล็อกหนึ่งนะ
แล้วกู
ปลูกอ้อยอ่ะ
ยกขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ล็อกหนึ่งยัง
บ่
หอดยัง
ต้องหัวคือ
มันมี
ที่ว่าเอามาหันมันอยู่ตัวนี้มันอยู่ไหน
หมองปลูกอยู่ที่อ้อยเดี๋ยวนี้
นี่อยู่นี่
นี่
นี่ไหม
ผู้เขา
ให้มันได้ให้มันใส่ได้ไหม
ติดต่อเลยเซลๆแล้ว
ผู้เขาอยากก็มี
เอาอีกวะเนี่ย
เออ
ของเขาเป็นได้ยกพวกขึ้นเลย
โอ้ยไว้ดอกรถหน่อย
แอดแอดแอดประกวด
เดี๋ยวมัน
พังทั้งเครื่อง
ที่ไล่ก็ M5,000ขึ้นไปเนาะ
มันฝืนมันหอด
แต่ว่าไอ้ที่เซ็กแกยกตู้ยายแต่งไปปลูกได้เสือเด้
นี่
เออ
เบื้องสภาพแล้ว คงจะใช้บ่เกิน2 ปีอ่ะถ้ายกตัว กูว่าได้เรือมาตั้งกัน
ทางรถเต้เส ยับยกหางกันเป้าใส่กับเบิ้ลเป็นตัดควันดับ
เออ ทรมานปะนะ
พอแล้วมั้ง
เพิ่งขนาดรถไอเสียหลักบัน
น้ำมัน
เออนี่คือ
แน่ๆยกไปยกมากกัน
หยิบออกนี่
เดี๋ยวได้ช่างก็มาหมุน
หางบ่ดีอะเด่น
ตามหลังน่ะ
รวยๆแล้ว
เออ
ขนาดว่า
เขาบุกหัวเนี่ยยกสบายเลยแล้ว
สบายแล้วขนาดของตะลักไงมันก็ยัง นั่นอยู่สบายอยู่
ไล่ได้บาทแล้วนะท่าน
อะไรละพันแล้วครับ
เออ มาก็ยิ้มแต่แล้วจะหาสิบไป
จังไดติดต่อไปกับเกือบร้อยหรอก
เอ
มึงของซุ่มพี่น้องกูแน่กูร้อย
อ
ไร่นี่มันก็เป็นแสนหนึ่ง
หมด
อืม
ถ้าลูกน้องใช้เองเหมาใช้ได้1,000เนาะ
ถ้าลูกน้องก็ไร่ละ200
เขาก็เหลือแปด
อืม ค่ารถไฟ ว่ากันไป ช่างก็เอาอะไรละ200
รถก็เหลือรถไถเจ้าของรถไถก็เหลืออยู่600
เออเอาไป
โอ้ยเอาไปรถ
ไปเลย วันนี้ยังที่
แล้วจากนั้นก็เสมอกันเบิดนะ
นอนถ่ายอยู่บ้านแล้วปลูกเจ้าปลูกไม่ได้หลายเลย เอาได้สัก 200 เลย
ตัวนี้ห่างแน่อยู่
บ่ห่างดอก
แน่อยู่
เงิน200,000 ก็สิบ่ได้อยู่แสนหนึ่ง
นั่นแหละ
ซ้ำนี่แหละ
อยู่บ่
เออ การมันไปทั้งบาททุกที
เอาแหวนใหม่มัน แหวนใหม่มันเนาะ
เหลืออยู่ดอก 60,000 50,000
หรือแหวนเก่า
แหวนเก่านี่เปลี่ยนได้แค่นี้
โอ้กันเดือนเดียวนึง
นี่ดิ
แหวนเก่า
โอ้
มัน
ตับ
มันว่าได้ใส่ด้วยล่ะเพราะมันฝืนหมดเลยรถ
เป็นเส้นบ่ มันเป็นเส้นแห้งมัน
แหวนกำลังเปลี่ยนบาง
มันสำคัญมัน
กำลังเปลี่ยน
ปีที่แล้ว
อ๋อ
บางนี้ใดนี่ยังงามอยู่เลย
เย็น
บ่เบิดดอก
ใช่ไหม
ก็ลงกูไปบ้า
อ๋อมันคู่ห้าง
โอ้ยมันส้นตีนมากๆเลยสิ
โอ้นี่
โอ้ย
ตอนนี้มันดินนี่มันเล่นไกลๆ
ให้มันใส่ไว้นะ
แล่นจำเลยทาง
ร่วง มันก็สิแตกกันมาล่ะ
ก็ต้องมาติดโบแล้วแต่กัน
เออมันหักมันสิหักไปเลย
แตกปุ๊บมันก็หลุด
เอาไปติดเทอร์โบใส่ซะแล้ว
ร่วงเลยเหรอใส่ไปของแท้เด้นี่
อืม
ตัวนี้ของแท้เด้นี่
ของติดรถ
ติดมากกับรถป่ะ
ของแท้เลย
ของแท้นะ
แม่น เบิ่งเหนือ
เอาก็เปลี่ยนดอกป่ะนี่
มันเหล่าเลย
อ๋อมันเล่าอ๋อ
เออเบียร์มึงเข้าขางนี่เอา มึงมาซื้อมาจากบาทเอาตามถึงมึงซื้อ นี่ซื้อมาใหม่ตัวใหม่นี่เอาไอ้ไทย
ตัวตาเกียนไง
ของแท้ของปลอมนี่เอา เขาขายให้ เอาจับไปเนี่ยมัน
ความหนัก
มันบ่แท้เสื้อนี่
มันต้องหนาบาง
หนานู่นนี่ตัวนี้
นี่มันหนานู่น
อันนี้มันของปลอมนี่
มันหนานู่น
กะ
ตีราคามัน
มันที่มีหนานี่มันเป็นเหลี่ยมบางนะ
เนี่ย
นี่คือตัวนี้ไหม
ง่ายๆเลย
นี่เด้คือตัวนี้
นั่นเนี่ย
ได้กับถามเขาอยู่ว่า
เออนี่เบิ่ง
ไว้ครับเบิ่ง
ตัวนี้
ราคาอยู่
ใหญ่หน่อยบ่สำคัญเด้
มาสำคัญนี่
โอ
บ่สำคัญ้ขาดคือเก่าครับคันเป็นของปลอมนะ
ยยังฟังขึ้น อยู่หนามันมันมา
ถามมันต้องมันหูดีก็ฟังต้องหูดี
ผมโสแล้วไอ้มดบ่เสียผม
ของปลอมมึงจะได้กับของปลอม
ตอนนี้เขารอเขากัดมาใหม่มันบ่
เราถามมันแล้วว่ามันบ่มี
ตัวนี้เนาะ
เหมิด
แม่นมันหายากเดี๋ยวนี้
ตัวหนาบางอยู่ตะโกยังบ่มีเนาะ
กูได้ลงเสียงต่างกันบ่จัง
นี่ตัวนี้นะ
รอออกมาเขาก็มากัด
นี่ตัวเดียวว่าจากตะโกที่ขาดต่อก่อน
นี่ของแท้
เออเนี่ยมาจากตะโกรอบก่อน
บอกเลยว่าของแท้ แต่ว่าบ่แม่นว่าของแท้บ่ขาดเด้ของแท้ก็ขาด
ของที่รถยังขาดเนาะ
แต่ว่า มันขาดมันยากขาดตรงนั้น
เออ
อันอยากได้ของดีเลย ลากก็รถยอง
เอ้ยยอดทมบอกไม่เคยพัง
คันมันขาดแล้วมันบ่วุ่นวายตัวข้างในไอ้เพราะว่าอยู่
ของยองมันบ่ขาดดอกลากก็รถมันยำแรกยังกลับบ้านม่อมมันยังไง
ขาดสองเทีย
เออมันบ่ขาดดอกกำลังมันพอดีลงโต
ขาดสองเทียบ่เคยว่าบ่ได้เปลี่ยนตัวข้างในนำน่ะ
แต่นั้นแน่นอนบ่นี่ซ้ำผู้รู้มัน
ไอ้ยอดทมเปลี่ยนยี่ห้อบ่
ได้แล้วบ่นี่
ฮะใส่แล้วใส่เลย
ได้ไป
ไม่มีปัญหา
ผมเปลี่ยนยี่ห้อไว้เดี๋ยว
เบิดมือเนาะจนคำเนาะเบิดเพื่อนอีกเนาะเมื่อคืนเนาะ
โอ้ ว่าไปกัน
อิหยัง
นอกจากโพด
ฮะ
อิหยัง
กระเทียดินหนึ่งนี้เห็นบ่ลูกน้องผมมันเปิดเพลงตึมๆอยู่เนาะ
เสร็จแล้วครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอเอาใส่เนาะ
ขี้ไก่กับเป็กขี้ไก่กับเป็ก
ทีมงานจะเอายังก่อน ไปลืมซื้อไหม
ได้หัว
บ่แม่นติดอยู่หน้ารถไหม
สมพรรถขุด
เออสมพรรถขุดครับนี่ครับทีมงานเขาครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับรถดำเป็น 10 คันเลย
มีแต่ที่แตกเบียร์ ไอ้หาได้ขวดเบียร์นั่นแหละ
เอา ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ FC เด้อ
เอาสร้าง
โอ้